คัดสรรวัตถุดิบทางธรรมชาติและวัฒนธรรมจากพื้นที่ภูมิภาคของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมฟังเรื่องราวดีๆ เพื่อการเติบโตที่ทรงคุณค่า และการพัฒนาเพื่อสังคมไทยกับรายการ Chulaka-se ดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนสิน ชุตินธรานนท์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประภัสสร จันทร์สถิตพร
ขอต้อนรับท่านผู้ฟังและแฟนรายการ Chulaka-se ทุกท่านครับ รายการที่คัดสรรวัตถุดิบท้องถิ่นทางธรรมชาติและวัฒนธรรม จากพื้นที่ภูมิภาคของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เสิร์ฟเป็นอาหารความรู้แก่ทุกๆท่าน ในยามเย็นวันอาทิตย์ครับ สำหรับวันนี้ผมธนสิน ชุตินธรานนท์และอาจารย์ประภัสสร จันทร์สถิตพร ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุ่นเรือนเล็กน้อย ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยสังคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกับเราในตอนมหัศจรรย์หญ้าแฝกครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ จริงๆพอพูดถึงเรื่องของหญ้าแฝกเนี่ยครับ หลายๆคนอาจจะยัง เอ๊ะ หญ้าแฝกนี่คืออะไรอย่างไรนะครับ
ค่ะ
อาจจะรบกวนท่านอาจารย์อุ่นเรือนได้ช่วยฉายให้เห็นภาพนิดนึงครับว่า เอ๊ะ เมื่อพูดถึงหญ้าแฝกมันต่างกับหญ้าปกติไหม หรือว่ามันมี
อืม
ความสำคัญมีมิติอะไรอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงหญ้าแฝกนะคะ ก็ถ้าเป็นเกษตรกรพี่น้องของเราเข้าใจว่าน่าจะรู้จักหญ้าแฝกมาพอสมควรอย่างน้อยตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
อืม
ค่ะ
ก็เกือบเกือบสามสิบปีนะคะ
ครับ
ค่ะ
หญ้าแฝกถูกเอามาใช้เป็นเครื่องมือในการอนุรักษ์ดินและน้ำตามแนวพระราชดำริของรัชกาลรัชกาลที่เก้านะคะ ก็เป็นเครื่องมือเอ่อเมื่อก่อนเนี้ยนะคะ
ค่ะ
เราก็เรียกว่าหญ้ามหัศจรรย์
ครับ
อืม
มหัศจรรย์ในแง่ที่ช่วยให้ดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์
อืม
ประเทศของเรานะคะ ชุมชนของพวกเราเนี่ยมีพี่น้องเกษตรกรเยอะมาก เพราะฉะนั้นหญ้าแฝกเนี่ยจึงเป็นเสมือนเครื่องมือหรือเทคโนโลยีอย่างง่าย
ค่ะ ค่ะ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ช่วยให้ผลผลิตดีขึ้น
อา
หลายๆมิติที่ถูกเอามาใช้นะคะ เดี๋ยวเราคุยกันต่อได้ค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คุ้นมานานแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะ
ครับ
เขาเรียกว่าทิ้งช่วงไป เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
สังคมก็เปลี่ยน เทคโนโลยีก็เปลี่ยนนะคะเรื่องราวต่างๆก็เหมือนเรามีนวัตกรรมใหม่ๆมากมายเลย
ครับ
แต่เอ๊ะ ทำไมวันนี้เราต้องกลับมาพิจารณา เอ่อ ความมหัศจรรย์ของหญ้าแฝกอีกครั้งหนึ่งในฐานะที่เป็นนวัตกรรมเกษตรอย่างง่าย หรือว่ามากไปกว่านั้นนวัตกรรมทางสังคมนะคะ เข้าใจว่าอาจารย์จะพยายามพาเรามองเรื่องหญ้าแฝกในมุมที่ต่างไปแล้ว เหมือนกับเขาโตมา สามสิบ ปี เขาก็แปลงร่างนะคะ อาจารย์มีบทบาทใหม่ๆเกิดขึ้น สำคัญอย่างไรคะในปัจจุบันนี้หญ้าแฝก
ห่วงเวลานี้นะคะ เราจะเห็นสถานการณ์ที่สงขลา
ค่ะ
ครับ
อืม
น้ำท่วมอย่างหนักนะคะ
ค่ะ
ในขณะที่เมื่อย้อนลงไปนะคะ
อืม
อ่า อีกสักสัปดาห์สองสัปดาห์เราเจอข่าวว่าเชียงรายเจอภัยแล้ง
อืม
ค่ะ อืม
เราก็ย้อนลงไปกว่านี้อีกหน่อยนะคะเราจะรู้ว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยประเทศของเรามีน้ำท่วมหลายๆภูมิภาคตอนนี้เนี่ยพี่น้องที่อยู่ทางภาคกลางอยุธยา
อืม อืม อืม
ครับ
อ่างทองบางพื้นที่น้ำท่วมมาแล้วสัก
ค่ะ
สองสาม เดือน สี่เดือนบางบ้านนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นห่วงเวลาเนี้ยที่เราเรียกว่าเราเจอกับภูมิอากาศสุดขั้ว
ค่ะ อืม อือฮึ
ครับ
เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะคะ
อือฮึ
ทุกครั้งตอนนี้ เอ่อ เรียกว่ากรุงเทพของเรานะคะ อาจจะอากาศเย็นๆรู้สึกหนาวกว่ามากกว่า
ครับ
อืม
ทุกปี
อืม
อากาศสถานการณ์เช่นนี้รับรองนะคะ ทางภูมิภาคภาคใต้นี่ก็คล้ายๆจะเริ่มต้นฤดู
ค่ะ
มรสุมค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นภูมิอากาศที่สุดขั้วแบบนี้แหละ
ค่ะ ๆ
เราจะรับมือกับภัยพิบัติได้อย่างไร
ค่ะ
อืม
หญ้าแฝกถูกแนะนำหรือริเริ่มเข้ามาจาก
ครับ
อืม
สังคมไทยในแง่ของเป็นเครื่องมือเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ
อืม
ครับ
ค่ะ
ป้องกันการพังทลายของดินนะคะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็
อืม
ดูดความชื้นเก็บไว้ในในดิน
อื
แต่ภายใต้ภูมิอากาศสุดขั้วก็มาเป็นเครื่องมือหนึ่ง
ม ๆ
อืม
ค่ะ
อ่าที่
ครับ
อืม
ช่วยนะคะ ในจังหวัดน่าน
ครับ
ขอชวนไป
อืม
โอ้น่า
ท่องเที่ยวน่านด้วยกันนะคะ
ครับ น่าน่าสนใจมาก
ค่ะ
ๆ เพราะว่าในช่วงปีนี้นะครับ เราเห็นว่าน่านเนี่ยเจอภัยพิบัติเรื่องของน้ำท่วมหลายครั้งด้วยกันใช่ครับ
ค่ะๆหลายรอบ
และเป็น อ่า ปริมาณน้ำเนี่ยเยอะมากทีเดียว น้ำท่วมสูงมากทีเดียวทีนี้ท่านอาจารย์อุ่นเรือนได้กรุณาได้ไปทำโครงการเกี่ยวกับหญ้าแฝกที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับอยากให้ท่านอาจารย์อุ่นเรือนช่วยเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งครับว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ๆ
มีที่มาที่ไปอะไรอย่างไรครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่น่านก็เหมือนเป็นห้องทดลองทางธรรมชาติของพวกเรานะคะ โดยเฉพาะนักวิจัยทางสังคม
ค่ะ อืม
เราก็มองเห็นว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าย้อนลงไปสักหน่อยนึงเนี่ย พื้นที่จังหวัดน่านเนี่ย ก็เป็นพื้นที่ที่มีชาติพันธุ์พี่น้องชนเผ่า
อือฮึ
ครับ
นะคะ อาศัยอยู่
ค่ะ
และโดยเฉพาะบนภูเขาสูงๆก็จะมีพี่น้องชาวรั้วนะคะอยู่
ค่ะ
ทีนี้เวลาที่พี่น้องชาวรั้วเขาเขาก่อสร้างบ้านเรือนนะคะ
อืม
ก็จะมีการตัด slope ของภูเขานะคะ แล้วเสร็จแล้วก็รวมกันก่อสร้างเป็นหมู่
ค่ะ
รวมกันเป็นกระจุก แล้วเสร็จแล้วพอออกไปกว่านั้นก็เป็นพื้นที่ทำกิน
อา ค่ะ
อยู่ตามพื้นที่สูงทั่วๆไป
ค่ะ ๆ
ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ก็เกิดว่าณบ้านที่อยู่ตรงกลางนั้นน่ะของ
ครับ
อืม
ของก้อนบ้านที่อยู่รวมกัน
อืม
เกิดดินถล่ม
โอ้ครับ
อืมอืม
ชุมชนก็รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเราจะอยู่ต่อกันยังไงเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางและถ้ามันแยกแตกไปเนี่ยเราก็หลุดออกหมด
อืม อืมค่ะๆ
อือฮึ
อ่าทีนี้สถานการณ์ก็มีข่าวนะสักปีหกหนึ่งเนี่ยก็เป็นดินถล่มแล้วก็ดึงมีผู้เสียชีวิตประมาณ
ๆค่ะ ๆ ๆ ค่ะ
โอ
สี่ห้า
ค่ะ
หกคนใน
้ครับ
อืมๆ
ครัวเรือนนั้นนะคะ
ค่ะๆ
ท้ายสุดเราก็ย้ายหมู่บ้านนั้นลงมาแล้วก็มา resettlement
ๆ อืม ก็อพยพ
ครับ
มาตั้งถิ่นฐานใหม่อพยพใหม่
อืม
ครับ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในแง่ของอ่านักวิจัยของเราเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะนวัตกรรมหญ้าแฝกเนี่ยซึ่งจริงๆมีการรณรงค์โดย
ค่ะ อืม
สำนักงานประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ปตท.ด้วยนะคะกรมพัฒนาที่ดินนะ
อืม
อืม
คะ
อืม
จากแนวพระราชดำริของรัชกาลรัชกาลมีการทำเรื่องนี้มาเยอะอยู่พอสมควรทีนี้สิ่งที่เราทำต่อก็คือว่าเอ๊ะในเมื่อระบบรากหญ้าแฝกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยาวกว่าสามเมตรแล้วเนี่ย
อือฮึ
ลึกลง
อืม
อืม
ไปในแนวดิ่งเลยนะคะไม่เหมือนไม่เหมือนพืช
ๆ
ครับ
รากเดี่ยวอื่นๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่แบบแตก
อ่า
ครับแตก
กระจาย
ไปด้านข้าง แต่นี่เขา
แขนง
อ่า
วิ่งแนวดิ่ง
วิ่งแนวดิ่งลงไป
ครับ
ค่ะ
สามเมตร
โอ้โฮ
อืม
สูงกว่าเรานะคะ
ครับ
ถ้าท่านนึกภาพแล้วก็เป็นอาจารย์
ค่ะ ๆ ๆ
ครับ
อุ่นเรือนสักสองคน
สัก สองเท่า
<chuckles> ครับ
ยืนซ้อนกันอยู่
ครับ
ค่ะพอลึกลงไปแล้วถ้าปลูกชิดติดกันก็จะเป็นกำแพง
อ๋อค่ะ อืม อืม ค่ะๆ
อืม
ใต้ดินเลย
ค่
อ่า
ครับ
ะ ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้เก็บดินอยู่กับที่ได้
ค่ะ
ครับ
อ่า ก็ไม่หลุดไหลลงมา ก็เป็น
ค่ะ
ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะที่นอกเหนือจากเป็นกำแพงใต้ดินแล้วเนี่ย
อืม อืม
ก็เก็บความชื้นไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลดอัตราการพังทลายของดินได้ ก็เรียกว่าเอาธรรมชาติเนี่ยดูแลธรรมชาติด้วยกัน
ค่ะ
อืม
ศัพท์วิชาการหน่อยเรา
ค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่า nature based solution อ่า
อา
แต่ถ้า
อา
ครับ
ง่ายๆก็คือว่าเนี่ยแหละใช้ธรรมชาติ
เออ ค่ะ
ดูแลกันเอง
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดแข็งของหญ้าแฝก
อือฮึ
จึงไม่ใช่ใบและลำต้นแล้วล่ะ
ค่ะ
ก็เป็นราก
อือฮึ
เป็นที่รากแล้วค่ะ
อ่า เป็นที่ราก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นอันนึงที่ชุมชนสามารถที่จะหยิบหญ้าแฝกอันเนี้ยลุกขึ้นมาจัดการแล้วก็ป้องกัน
ค่ะ
ความเสี่ยงจากภัยพิบัติจากสภาพภูมิอากาศแปรปรวนได้ด้วย
ค่ะ
ได้ด้วยตนเอง
ค่ะ
อืม
อาจจะ
อืม
ครับ
ไม่ต้องเป็นฝ่ายตั้งรับแล้ว
ค่ะ
พอถึงฤดูก่อนฤดูฝนก็ปลูกซะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ครับ
มีแปลงสำรองในพื้นที่
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็เตรียมตัวนะคะแล้วเมื่อมีสมาชิกใหม่ของครัวเรือนเนี่ยที่เขาแบบ
ค่ะ อื ม ๆ
แยกครอบครัวออกมาจากพ่อแม่
ครับ
ค่ะ
อ่า อยู่ใกล้ๆ เพราะนั้นมีการเปิดหน้าดินใหม่ก็เอาหญ้าแฝกลงไป
อือ
ค่ะ
ก็กลายเป็นวิถีวัฒนธรรมการใช้แฝกเพื่อ
ฮึ
ค่ะ
การป้องกันภัยดินถล่ม
อา
อืม
ครับ
ซึ่ง ซึ่งจริง ๆ อันเนี้ยเมื่อสักครู่นี้ได้ ได้ ได้จับประเด็นที่อาจารย์พูดถึงว่าเป็นกำแพงธรรมชาติ ทีนี้อยากทราบว่า เอ๊ะ แล้วลักษณะงานเชิงวิศวกรรมมันเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นวิธีที่เหมาะสมน้อยกว่า หรือมีประสิทธิภาพต่ำกว่า หรือยังไงคะ?
ค่ะ โดยแล้วเนี่ยเนื่องจากว่า หมู่บ้านที่อยู่บนภูเขาสูง
อืม
ครับ
อืม
องค์กรปกครองท้องถิ่นที่ดูแลก็เป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นขนาดเล็ก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
งบประมาณรัฐที่มีก็น้อยมาก
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะสร้างโครงสร้างทางวิศวกรรม
อืม
อือฮึ
แข็งๆใหญ่ๆที่เราเคย
อืม
ครับ
มองเห็นกันนะคะ ตามแนวทางหลวง
อืม ๆ
ครับ
อันนี้งบประมาณสูงมาก
อืม อืม
ก็อาจจะก็ดีแต่ว่ายังยังไม่เหมาะกับเงื่อนไขของ
ครับ ครับอืม
อืม
ชุมชนขนาดเล็กปกครองท้องถิ่นที่มีงบประมาณน้อยๆ
อืมอืมอืมๆ
ครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยบางส่วนก็อยู่ในพื้นที่กฎหมาย
อ
อือฮึ
ป่าไม้
ืมค่ะ
ก็มีข้อจำกัดในการ
มีข้อจำกัด
จะมีโครงสร้างเข้าไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นจุดที่เหมาะสมที่สุด
ค่ะ ที่สุดเลย
ใน
ครับ
อืม
ระบบนิเวศแบบนี้มี
ครับ
อืม
เงื่อนไขทางเศรษฐกิจสังคมแบบนี้
อืม
ครับ
พี่น้องเองก็เป็นเกษตรกร
อืม
มีความเชี่ยวชาญชำนาญอยู่แล้วในการปลูกพืช
อืม
ครับ
ค่ะอืม
ก็เอาอันนี้ไปใช้ได้
ครับ
อือฮึ
ทุกครั้งที่ปลูกทำข้าวไร่หรือตัดสโลปเพื่อทำพื้นที่ใหม่
ค่ะ
ครับ
ก็เอาอันนี้ปลูกแซมได้
อา ค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าอาจารย์พูดถึงเรื่องของตัว nature based solution นะครับ การให้ธรรมชาติได้ดูแลกับธรรมชาติเองนะครับ
ค่ะ ๆ อา
ทีนี้ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เอ๊ะ สถาบันวิจัยสังคมเนี่ยครับ ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับชาวบ้านในการที่จะสร้างองค์ความรู้ตรงนี้อย่างไรเพราะว่าจริง
อืม อืม
ๆ แล้วพอเรามองในฐานะอย่างเป็นนักวิจัยหรือนักทำงานเพื่อสังคมเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องออกไปจากชุมชน แต่ว่าเอ๊ะ
ค่ะ
อืม
สถาบันวิจัยสังคมมีกลวิธีอย่างไรที่ทำให้เรื่องนี้เกิดความยั่งยืน
อืม
ค่ะ
ต่อเนื่องค่ะ
ในพื้นที่ใช่ครับ ต่อเนื่องในอำเภอบ่อเกลือครับ
ค่ะ ค่ะ เรียกเรียกว่า exit plan นะคะแผนสำหรับ
ครับ
<chuckles>
การ ออกมาและทำให้ชุมชนอยู่อย่างยั่งยืนเป็นคำถามที่วิเศษที่สุดนะคะ
ค่ะๆๆค่ะ ค่ะ ๆ ๆ
ก็ก็คือว่าจริงๆแล้วเราก็มองว่าถ้าชุมชนมีแปลงสำรองในพื้นที่ เพราะฉะนั้นสิ่ง
ครับ
อืม
ที่ในฐานะที่เป็นนักวิจัยนะคะ แล้วก็ชวนกับจริงๆแล้วพี่ๆเขาก็ทำอยู่แล้ว พี่ๆของสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัด
อาครับ
ค่ะ
ก็เข้ามาให้รู้จักหมู่บ้านที่เราทำงานมากขึ้น เดิมเนี่ยก็ทำกันอยู่แล้วอยู่หลายหมู่บ้าน
อืม ๆ ค่ะค่ะ
แต่บางหมู่บ้านก็อาจจะยังไม่ได้เข้าไปก็
ค่ะ
เชิญเข้ามา แล้วก็มีแปลงสำรองไว้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชุมชนจะมีแปลงสำรองเมื่อต้องการใช้ก็ไป
อืม
ก็ไปเอามาได้
อืม
ก็ไม่ต้อง
อืม
ครับ
รอการ
อืม
นำเข้าหญ้าแฝกจากภายนอก
อือฮึ
อือฮึ
มากไปกว่านั้นแล้วเนี่ยใบของหญ้าแฝก
ครับ
ก็ทำเป็นเครื่องจักสานได้
อืม
อ่าก็มีส่วนที่จะทำให้เศรษฐกิจแบบกรีน
อืม
ครับ
อ่าหรือไบโอจากฐานชีวภาพเศรษฐกิจสีเขียวนะคะ
อะฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มาทำเป็นเครื่องจักสานร่วมกับอื่นๆ
อือฮึ
โดยเฉพาะพื้นที่น่านเขาก็มีพืชที่ทำอยู่นะคะ โดยศูนย์ภูฟ้าที่รณรงค์ส่งเสริมพี่น้อง
ครับ
อือฮึ
เกษตรกรก็เป็นหญ้าสามเหลี่ยม ก็เอาหญ้าแฝกเนี่ยค่ะไปผสมกับตัวหญ้าสามเหลี่ยมได้นะคะ
อืม สามเหลี่ยมค่ะ
เพราะว่าแฝกอย่างเดียวก็อาจจะสวยไม่พอ
อืม ค่ะ
อ่าหรือตรงกับความต้องการของลูกค้าได้ไม่ดีนะ ความหมายคือว่าทำให้มีหลายๆผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
ครับ
ทั้งแบบอย่างเดียวอ่าทั้ง
สร้างความหลากหลายค่ะ
สร้างความหลากหลายให้มากขึ้น
อื
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเรามีแปลงสำรองแล้ว
ม
แล้วก็ทำให้หญ้าแฝกนอกเหนือจากการป้องกันภัยดินถล่มแล้วแต่ว่าเสริมคุณภาพชีวิต
อืม อืม
ครับ
อย่างไรเพื่อให้ทุกคนอยู่อย่างเต็ม
อืมอืม
อือฮึ
ศักยภาพของตัวเองนะคะแล้วก็ปรับตัวได้กับภัยพิบัติ
อืมอืม
แล้วก็ชุมชนมั่นคง
อืม
อา
อื
ครับ
ม ๆ ทีนี้แอบถามลึกขึ้นไปนิดหนึ่งค่ะอาจารย์ว่า เอ๊ะ หญ้าแฝกเนี่ยเรา เรารู้จักแค่ แค่ สอง พยางค์เลยหญ้าแฝก แต่เราไม่รู้ว่ามันมีสายพันธุ์ที่แตกต่างไหม มันมีความโดดเด่นในแต่ละภูมิภาคไหม หรืออย่างสมมุติถ้า ถ้าเรามองภาพกว้างที่อาจารย์เกริ่นไว้ตอนต้นว่า จริงๆในแต่ละภูมิภาค ถ้าเกิดว่ารับนวัตกรรมหรือองค์ความรู้เกี่ยวกับหญ้าแฝกไปใช้ เขาต้องรู้เรื่องอื่นๆอีกไหมคะ ว่าพันธุ์ไหนเหมาะสม เลี้ยงยังไง ปลูกยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ จริงๆแล้ว ยี่สิบ กว่าสายพันธุ์นะคะ
โอ
อื้
ที่เรา
ม
ครับ
มีนะคะ ถ้าแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็เป็นแฝกลุ่มกับแฝกดอน
อืม
แล้วก็มีสถานีปลูกเพื่อเพาะ
อ๋อ
ครับ
พันธุ์เนี่ยแจกจ่ายพี่น้องเกษตรกร แต่ก่อนเราก็มีโมเดลของหมอดินนะคะ
โอเค
ครับ
ที่เป็นช่วยรณรงค์ในการขยาย
ค่ะ
ขยายเพาะกล้าหญ้าแฝก กล้าหญ้าแฝกเนี่ยก็คือต้องเพาะเมล็ด
ค่ะ
อืม
ไม่ได้แตกแบบแบบหน่อ
อืมอืม
ครับ
แบบหญ้าอื่นๆ หญ้าคอมมิวนิสต์ตอนเราเป็นเด็กๆนะคะ
ทั่วไป
ติด
ค่ะ
ครับ
ไปแล้วก็แตก หญ้าคานี่โอ้โตเร็ว
ค่ะๆอ๋อ
แต่หญ้าแฝกไม่ใช่
ต้องใช้เมล็ด
อ่า โตด้วยเมล็ดนะคะ เพราะฉะนั้นก็มี มี มีสถานีพัฒนาที่ดิน
อือฮึ
ค่ะ
อ่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยที่รณรงค์เรื่องนี้มากไปกว่านี้ก็มีการ
ค่ะ
อ่า ทำเครื่องมือแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ
ครับ
จี ไอ เอสเพื่อที่จะดูว่าตอนนี้มีการปลูก
อา
อื
ที่ไหน และอันนี้ก็เป็นผลงานของกรมพัฒนาที่ดินที่ทำมานะคะ
มๆๆ อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้มีการรณรงค์ส่งเสริมการปลูกการใช้การถ่ายทอดหญ้าแฝก
ค่ะ ค่ะ
โดยสำนักงาน อ่า กปรนะคะ ก็มีการประกวดเรื่องนี้ทุกปี
โอ
แล้วก็เพื่อให้มีแชมเปี้ยน
้
แล้วก็แชมเปี้ยนเนี่ยก็ผลิต
ค่ะ
อ่า คนรุ่นใหม่ถัดๆไปให้ต่อ
ครับ
อืมอืมอืม
ยอดกันออกไปที่จะเขาเรียกอัดสำเนาเหรอคะ
อา
อ๋อ
อ่า
ครับ
ค่ะ
ที่จะมีคนแบบ
ค่
ครับ
นี้หนึ่งคนแล้ว
ะๆ ค่ะ
เพิ่มไปได้สักเท่าไหร่เพื่อเป็นเครือ
ค่ะ
ครับ
ข่าย เราก็มีเครือข่ายคนรักแฝกนะคะสนับสนุนืโดยปตท.เรื่องนี้ก็ทำกันมานานก็มีเครือข่ายแล้วก็เข้มแข็งมาก
อืมอืม อ ม อืม ค่ะ
มีประธานเขต มี มีใดๆนะคะดูแลกันค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ จริง ๆ เรียกได้ว่าครบวงจรแล้วก็แสดงว่าประเทศไทยมีความรุ่มรวยหลากหลาย
ครับ
<chuckles> ของเมล็ดพันธุ์หญ้าแฝกมาก ๆ นะคะ เข้าใจว่าพอ ยี่สิบ กว่าสายพันธุ์ พอเขาไปอยู่ในแต่ละที่ แล้วเมื่อกี้อาจารย์ช่วยให้เราเห็นว่า พอมันไปผสมกับเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของแต่ละที่ก็น่าจะเกิดการต่อยอดได้หลากหลายนะคะ
อืม
ตอนนี้เราไปถึงเรื่องฟังก์ชันที่เพิ่มมา
ครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยหน้าที่หลักก็คือเรื่องของการรับมืออย่าง แอคทีฟ นะคะ
ครับ
กับภัยพิบัติทางอากาศต่างๆที่จะเกิดขึ้น แล้วก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความปลอดภัยเรื่องดินถล่มนะคะ
ครับ
เก็บน้ำ เก็บความชุ่มชื้น อันนั้นฟังก์ชันหลักแล้ว คราวนี้มีฟังก์ชันใหม่เกิดขึ้นมาเป็นเรื่องของการใช้ใบ
ครับ
ใช้ส่วนต่อขยาย <chuckles> ของหญ้าแฝกไปทำผลิตภัณฑ์ได้ด้วยค่ะอาจารย์ มันไปได้ถึงไหนแล้วคะตอนนี้เป็น เป็นอะไรแล้วบ้างคะ
มีเครือข่ายพี่น้องคนรักแฝก
ครับ
ค่ะค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็ทำ ทำผลิตภัณฑ์แล้วหลายๆผลิตภัณฑ์เนี่ยบางส่วนก็เข้าไปที่สสพัฒน์นะคะเพื่อที่จะ
อ๋อ
อืม
ขาย
ครับ
นะคะแล้วก็พี่น้องที่เป็นสมาชิกของเครือข่ายคนรักแฝกบางส่วนเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ก็นำเอาความรู้แบบจักสานแบบไทยเราเนี่ยนะคะไปบรรยายในต่างประเทศในภูมิภาคอื่นๆนะคะเช่นไปปาปัวไป
ค่ะค่ะ อืม อื
ครับ
ไปให้ความรู้คนท้อง
ม ๆๆ
ครับ
ถิ่นที่อื่น
อืม
นอกไปกว่านั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ทางโครงการวิจัยของเราพยายามทำเราพยายามจะเอาไปส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศด้วย
อ๋
อืม
ที่จังหวัดน่าน
อ
ครับ
ถ้าเรานึกถึงฤดูแบบอากาศมาแบบนี้แล้ว
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทุกคนต้องมี
ครับ
น่านเ
ครับ
อยู่ในใจ <laughs>
ป็นพื้นอ่า เป็นพื้นที่เป้าหมายของการไปท่องเที่ยวแล้วโดยเฉพาะบนอ่าหมู่บ้าน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
บ้านห้วยหมีเลยสปันขึ้นไปเนี่ย
ครับ อา อากาศโอ้
โ
อืม
โฮ แบบ
ห
อื
ธรรมชาติดีมาก
ม
กางเต็นท์กันนะคะ
ครับ
อ
เพราะฉะนั้นืเนี่ยสิ่งที่กำลังเดินหน้าอยู่ก็คือว่ามีสถานีในการเรียนรู้การ
ม ค่ะ
ครับ
อยู่ของชุมชนชาติพันธุ์แล้วก็เอาหญ้าแฝกไปผสมให้รู้ว่าเป็นจุดที่เกิดขึ้นจากแนวพระราชดำริของ
อืม อืม
อ่า พระบรมวงศานุวงศ์ในหลวง
ครับ
อืม
รัชกาลที่เก้าสืบทอดมา
อืม
อือฮึ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ครับ
ค่ะ
ท่านทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ดูแลเรื่องแฝก
อืม
แล้วประเทศไทยเราเนี่ยก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงานวิชาการแฝกนานาชาติ
ครับ
อืม
อะไรทำนองแบบนี้ค่ะ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดำรงอยู่กับสังคมของเรามา
อืม
ครับ
นาน และสิ่งที่ขยายต่อไปก็คือว่า
ค่ะ
เอ๊ะ พอเราขึ้นไปที่บนหมู่บ้านสูงๆแล้วเนี่ยรู้
ค่ะ
ครับ
ว่าเขาอยู่แบบนี้แล้วอ่ะแฝกใช้ประโยชน์อย่างนี้แล้วเอามาเสริม
ค่ะ
เพราะปลูกเป็นคันแนวสวยๆเนี่ย
อืม
ค่ะ
ก็มีอารมณ์เหมือนแบบการดูหญ้าเขียวๆละลดความเครียดจาก
ครับ ครับอา
อา
การอยู่ในเมืองนะคะ
อา
ครับ
เคยอ่านงานหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่า เอ๊ะ เวลาคนเราที่จะแบบซึมเศร้าหรืออะไรเงี้ยมันสัมพันธ์กับการที่ไม่ออกไปข้างนอก
ครับ อือฮึ
อืม
สัมพันธ์กับการเห็นสีเขียว
ครับ
อืมอืม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอีกจุดหนึ่งนะ
อืม
ครับ
คะที่จะสามารถทำให้การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเกิดขึ้นได้
อืม อืม
แล้วก็สร้างความมั่นคงของชุมชนได้
อือฮึ
อืม ผ่านการท่องเที่ยว ผ่านผลิตภัณฑ์ต่าง
ครับ จริงๆ น่าสนใจมากๆ เพราะว่าอาจารย์พูดถึงตัว partnership
ค่ะ
ๆอาค่ะ
ว่าจริงๆ เรื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำคนเดียว แต่ว่าเรามีความร่วมมือทั้งหน่วยงานราชการ
ค่ะ
มีภูฟ้าพัฒนา มีสำนักงานที่ดิน มีกรมที่ดิน
ค่ะ
หลายๆ แห่งร่วมมือกันในการขับเคลื่อน ซึ่งมันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนต่อไปได้
ค่ะ
อีกอันนึงเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่าอาจารย์ได้ฉายภาพให้เห็นว่าเรื่องหญ้าแฝกที่เราทำเนี่ยเป็นโมเดลที่
อืม
ค่ะ
สามารถไปขยายผลต่อไปได้ในหลายๆประเทศเอาไปนำเสนอในภูมิภาคอื่นๆครับ
อืม ภูมิภาคอื่น ๆอืม
อันนี้ก็น่าสนใจมากๆ ทีนี้จากหญ้าแฝกเนี่ยครับอาจารย์ครับ เราเห็นว่าหญ้าแฝกที่เรามีอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรื่อง เอ ไอ
ค่ะ
กำลังฮิตมากเลย
อืม
ค่ะ
หรือเราพูดถึง
อืม
Education หกจุดศูนย์ที่พูดถึงเรื่องของ
ค่ะ
อืม
ความเป็นเอ
ค่ะ
ไอ University หรือจุฬาเองเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีตัวนโยบายที่จะเป็น
ค่ะ
University of เอ ไอ ทีนี้อาจารย์มองว่าเรื่องของหญ้าแฝกเนี่ยครับจะสามารถบูรณาการผสมผสานเข้ากับ
ค่ะ
เอ ไอ ได้อย่างไรบ้างครับ
เนี่ยค่ะ สิ่งที่คิดมานะคะ ก็ยังนึกอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ เอ ไอ ในการตรวจจับความเสี่ยงของทั้งพฤติกรรมนะคะ
อื
สมมุติว่าเรามีข้อมูลเอา
อ ๆ ๆ
จี ไอ เอส มาผสมหน่อย แล้วก็
ค่ะ
ครับ
รู้ว่าพื้นที่ที่มันมีความเสี่ยงโดยธรรมชาติโครงสร้างดินหรือ slope อยู่แล้วเนี่ย
อืม
อันที่หนึ่งอันที่
อืม
อืมๆ
สองมาพฤติกรรมของพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่า พฤติกรรมที่จะทำให้เราเห็นช่องว่างว่าการที่จะรณรงค์ส่งเสริมการใช้เนี่ยตรงไหนใช้อยู่อย่างเข้มข้นตรงไหนยังมีข้อจำกัดให้เราได้เพิ่มเติมลงไป
ค่ะ อืมอืม
เนี่ยทำนองแบบนี้ค่ะ
ๆ
ก็คิดว่าเอ
อืม
ไอ จะช่วยให้เราได้ทำงาน หรือเราจะใช้ เอ ไอ ในการออกแบบสื่อที่จะทำให้เข้าไปกระแทกื
อ ม
อืม
หัวใจใช่ไหมคะว่าเออ
ครับ
อือๆ
เราอยู่บนความเสี่ยงแบบนี้ เราจะใช้อย่างไร
อืม
เพราะนั้นการสื่อสารที่ทรงพลัง
อืม
อือฮึ
การ
เนี่ย
อือฮึ
เอไอก็น่าจะช่วยได้
สื่อสาร
ครับ
อย่างดีตรงจุดมากขึ้น
อือฮึ
อือฮึ
นะคะ
อือฮึ
อือ
อันนี้ก็เป็นแนวที่คิดว่าบนบนโลกที่เดินไปข้างหน้า เอ ไอ จะกลายเป็นระบบพื้นฐานของสังคม เราจะใช้ประโยชน์ เอ ไอ กับเรื่องหญ้าแฝกอย่างไร
อืมอืม
ครับ
ค่ะ ก็เป็นทั้งส่วนที่เป็น Data เราไม่สามารถจะเก็บได้ด้วยด้วยตัวเราเองอย่างเดียวเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเครื่องมือเหล่านี้จะไปช่วยนะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้มีคำว่าออกแบบด้วยนะคะเห็นว่า
อืมครับ
ตอนนี้เรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์หรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็มีความเข้มแข็งของคนเจเนอเรชันใหม่ๆ ใช่ไหมคะอาจารย์คือเราอาจจะไม่ได้นึกถึงพี่น้องชาวลัวะที่แบบ
ค่ะค่ะ
ครับ
สมัยก่อนเนาะ ที่โอ้ยจะเป็นแบบดั้งเดิม
ครับ
เพราะเขาก็จะต้องมีรุ่นลูกรุ่นหลานเป็นหลายๆเจนมาแล้ว บางคนก็อาจจะเป็นนักออกแบบเป็นคนที่มาขับเคลื่อนชุมชนในรุ่นต่อๆไป
ค่ะ
อาจารย์ช่วยเล่า เอ่อ เรื่องราวของพัฒนาการแต่ละวัยของของคนที่นั่นให้เราเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ มีตัวอย่างของการไปพูดคุยมานะคะ
ครับ
อืม
ผู้นำชุมชนตอนนี้ที่เจอก็เป็นผู้หญิง
ค่ะ
โอ้ครับ
อืม
แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
ค่ะก็กลับไปที่บ้านเกิดนะคะ
อืม
แล้วก็รณรงค์การทำเรื่องผลิตภัณฑ์จักสาน
ค่ะ
อืม
เนื่องจากมี
อืม
มีภูมิปัญญาท้องถิ่นเรื่องนี้
ค่ะ
มีลวดลายที่เฉพาะท้องถิ่น แล้วก็มีเรื่องเล่าของพวกเขา
อา
อ
เอง
อา
เขามีอัตลักษณ์นะคะ
ืม
มีเอกลักษณ์ของชุมชน
ค่ะ
ก็พยายามที่จะเอาเรื่องพวกนี้ค่ะ ผสมผสานกับความรู้สมัยใหม่
ค่ะ อืม
กลุ่มผู้นำหญิงรุ่นใหม่เนี่ย ก็เอา เอ ไอ เข้าไปช่วยนะคะ
อืม
ในการออกแบบลาย
ค่ะ
ลวดลายของเครื่องจักสาน
ค่ะ ค่ะๆ
สื่อสารการตลาด
อืม
อ่า แล้วก็ขายอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วย
ออนไลน์อืม
แล้วก็ลองคุยดูว่า เอ๊ะ น้องๆ มีภาษาอังกฤษแล้วหรือยัง
โอ
เขาบอกว่า
้ครับ
อืม
ก็ใช้ เอ ไอ นี่แหละช่วย
โอ้ จริงด้วยค่ะตอนนี้มันทำได้แล้ว
อ่า
ครับ
ก็ใช้ เอ ไอ นี่แหละช่วย แต่ว่าถ้าได้รับการมาเติมอีกหน่อย
อือฮึ
อา
จะดีไปกว่านี้
อือฮึ
อา
นี่นี่คือสิ่งที่เป็น assessment ที่มาจากชุมชน
อือฮึอือฮึ
ๆ อา
นะคะ ก็อยากได้แบบนี้
อา
สำคัญมากเรากำลังมี
ค่ะ
ผู้นำรุ่นใหม่ที่เป็น
อือ
ค่ะ
ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง
ฮึ
แล้วก็ลุกขึ้นมานำประเด็นใหม่ให้กับ
ค่ะ อืม
ครับ
อื
สังคม
ม ๆ
เพื่อที่จะไปต่อบน
ครับ
อืม
โลกใหม่นะคะ
ครับ
อืม อืม จะเป็นมรดกตกทอดของหญ้าแฝกไปสู่เจเนอเรชันใหม่ๆต่อไปแล้ว
อือฮึ ครับ ครับ
นะคะ มีการเขาเรียกว่าหยิบยืมเชื่อมโยงศาสตร์ต่างๆเข้ามามากกว่าแค่แบบหญ้าในฐานะที่เป็นพืชเกษตรอย่างเดียวแล้วนะคะ
ครับ ครับ
มีหลายเรื่องเลยนะคะ
ครับ แล้วก็มีการผสมผสานทุนทางวัฒนธรรมท้องถิ่น
อื
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
มๆ
เรื่องเล่าก็ดี ตำนานใด ๆ ก็ตามทีมาช่วยสร้างมูลค่าให้
อืม อืม ค่ะ
อือฮึ
กับตัวผลผลิตหญ้าแฝกตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก้าวต่อไปค่ะอาจารย์ เราก็น่าจะยังต้องเขาเรียกว่าขยายวงหรือว่าเจาะลึกลงไปนะคะ ให้ถึงความมหัศจรรย์ของหญ้าแฝกแหละ ทีนี้ในตัวสถาบันเองอะค่ะ อยากขับเคลื่อนประเด็นนี้อย่างไรต่อไปในระยะปีหน้านะคะ หรือว่าก้าวต่อไปในพื้นที่
ครับในพื้นที่น่าน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
มีสองรูปแบบนะคะ
ครับ
ค่ะ
แบบแนวกว้างเนี่ย สิ่งที่เรามองก็คือว่าต้องพยายามเพิ่มเครือข่าย
อืม อื
ทำอย่างไรให้การมีแปลงสำรองทำอย่างไรให้การส่งเสริม
ครับ
อืม
การใช้สูงขึ้น
อืมค่ะ
กับอีกอันนึงแนวดิ่งทำยังไงให้เรื่องของการรณรงค์ส่งเสริมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ลึกขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จะมีแผนที่สุขภาพหญ้าแฝกแผนที่สุขภาพความเสี่ยงภัยแผนที่สุขภาพคนเสี่ยงภัยกับเรื่องดินถล่มแล้วเราก็ใช้หญ้าแฝกเอามาเป็นอีก
อืม อืม
layer หนึ่งในการซ้อนทับแล้วก็จะสื่อสารกันอย่างไรในอีก
อืม
layer หนึ่งแบบนี้ค่ะก็น่าจะทำให้เรารู้ว่าเอ๊ะคนที่เสี่ยงอยู่ตรงไหนแล้วคนที่เสี่ยงเนี่ยใช้หญ้าแฝกแล้วหรือยังแล้วคนที่เสี่ยงเนี่ยมีปัญหาอะไรแล้วจะมีมาตรการในการดูแลพวกเขาหรือรณรงค์ส่งเสริมการใช้อย่างไรก็อย่างน้อย
อืมอืม
สามสี่ layer เชิงลึกนะคะ
ค่ะ อาจารย์อยากได้ความร่วมมือหรือว่าอยากเปิดรับคนที่สนใจจะร่วมเดินทางในเส้นทางหญ้าแฝกกับเรา
วิเศษที่สุดวิเศษที่สุดเลยค่ะ
ยังไงบ้างคะ <laughs> เผื่อว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์หรือว่าเชิญชวนเครือข่ายค่ะ
ค่ะ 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 ในแง่ของพวกเราแล้วเนี่ยในการทำงานนะคะยินดีเสมอแล้วก็ฝากถึงทั้งประชาคมจุฬาแล้วก็โดยข้างนอกนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อืมอืม
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราจะมาเรื่องมาช่วยกันทำเรื่องนี้เพราะว่างานของเราจะแตะไปที่ชีวิตคนจริงๆ
ค่ะ
อืม
เรามาช่วย
อืม
ครับ
กันทำค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยินดีแล้วก็เราคุยกันได้ตลอดเวลาทุกสาขาเพียงแต่ว่าเรามีเป้าร่วมกันแล้วก็เดิน
อาอืม
ครับ
ได้ทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
คิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าจะเป็นความคาดหวัง เป็นสิ่งที่มุ่งหวังของชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสถาบันวิจัยสังคมที่จะเชิญชวน อ่า ผู้ที่เชี่ยวชาญหรือว่าประชาชนที่มีส่วนร่วมเนี่ยได้เข้ามาร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาคมชาวน่านใช่ไหม
ค่ะ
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 ครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตรงนี้อยู่แล้ว อาจจะมีความรู้ความเข้าใจในมิติทางท้องถิ่น
อืมๆ ค่ะ
ที่ ที่ ที่ค่อนข้างละเอียดลึกซึ้งนะครับ ก็สามารถมาร่วมกันตรงนี้ได้ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้กลับมาทำความรู้จักหญ้าแฝกอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ สามสิบ กว่าปีผ่านไปในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นผู้บุกเบิกนะคะ ให้เราได้เข้าใจคุณค่าของเขานะคะ แต่ว่าวันนี้นี่เหมือนต่อยอดนะคะ แล้วก็ไปทั้งลึกและกว้างแบบที่อาจารย์อุ่นเรือนได้
ครับ
ได้ ได้กรุณาสรุปให้เราฟังเลยว่าบทบาทของความมหัศจรรย์ของหญ้าแฝกก็จะยังไม่หยุดเท่านี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ภายใต้สถาบันวิจัยสังคมของเรานะคะ ก็คงจะเดินหน้า เอ่อ ทำเรื่องของหญ้าแฝกให้เป็นรูปธรรมนะคะ แล้วก็เป็นโมเดลตัวอย่างให้กับ เอ่อ หลายๆภูมิภาคในประเทศของเราต่อไปนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทางสถาบันวิจัยสังคมเนี่ยครับ นอกจากที่พื้นที่อำเภอบ่อเกลือที่จังหวัดน่านนะครับจริงๆทางสถาบันวิจัยสังคมเนี่ยก็จะคงได้จะขยายไปในพื้นที่ภูมิภาคอื่นๆของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต่อไปด้วย
จังหวัดน่านค่ะ อืม
ซึ่งในตอนหน้าครับเราก็จะได้มาพูดคุยกันว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ถ้าเราจะเอาโมเดลหญ้าแฝกตรงนี้เนี่ย ซึ่งทำที่จังหวัดน่านเนี่ยไป
อืม อืม
ขยายผลในพื้นที่อื่นๆ มีอะไรที่เราจะต้องคำนึงถึงบ้าง
อืม
หรือว่า
ค่ะ
มีลักษณะมีสิ่งที่เราจะต้อง อ่า พิจารณาเป็นพิเศษอย่างไรบ้าง
ค่ะ
เพราะแน่นอนเมื่อเราเอาโมเดลหนึ่งไปใช้ในอีกพื้นที่หนึ่งการรู้รับปรับใช้คงเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดต่อการนำไปประยุกต์ใช้จริง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุ่นเรือนเล็กน้อยนะคะ ที่ได้กรุณาสละเวลามานะคะ ให้เห็นภาพของการขับเคลื่อนของสถาบันวิจัยสังคมของจุฬาของเรานะคะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ สามารถติดตามรับชมในตอนต่อไปของเราได้นะคะ แล้วก็รับฟังด้วยนะคะ ทางสถานีวิทยุจุฬา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ สถานีวิทยุอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม เจ็ดหนึ่งหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะคะ และอีกทางช่องทางหนึ่งนะคะ แอปพลิเคชัน Chula Radio Plus นะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อุ่นเรือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยสนุกฟังเพลินได้สาระพร้อมเสิร์ฟสดใหม่ทุกสัปดาห์กับรายการ Chulaka-se กลับมาติดตามได้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Chula Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า MHz และสถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า MHz คัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อการพัฒนาที่สร้างคุณค่าของสังคม